รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน มหาชนเขาอยากรู้ว่าบทบาทไหนที่เล่นยากสุดสำหรับงานแสดงของเราในวงการบันเทิง
กันนาค่ะใน The Sixth Sense ก็มันเป็นเรื่องแรกด้วยเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราเข้ามาใหม่ๆแล้วในเรื่องคือต้องมีหูทิพย์มียานวิเศษคือได้ยินเสียงผีมันมีผีมันมีซอมบี้ <laughs> มันมีมันมีอะไรหลายอย่างมากค่ะ
ต้องเป็นนางทาสค่ะแล้วเล่นเป็นอีเย็น
โอ้
อืม
ยหนักสุดแล้ว
อีเย็นก็คือแบบตัวที่แบบ
โดนจม
ตัว
โดนอ่ะ
โดนโดนสับโข่ก
ใช ตัวที่แบบโดนทั้งเรื่องแล้วก็ก่อนหน้านี้พี่กบสุวนันท์เป็นคนเล่น
ใช่
ซึ่งพี่กบทำได้ดีมากๆ
บทที่ยากสุดน่าจะเป็นเรื่องข้ามสีทันดรค่ะตอนนั้นแบบเหมือนสามีไม่ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็เลยแบบไปมีกิ๊กเด็ก แล้วไปมีกิ๊กเด็กไม่พอกิ๊กเด็กก็ให้เราเล่นยา
อืม คือคือจริงๆแล้ว เราก็เล่นถึงอ่ะ
หมายถึงเล่นอะไรคะ
เล่นเล่นไม่ใช่เล่นยานะแต่เล่นบทบาทการแสดงอ่ะอันนี้ตลกนะเนี่ยมอง บทอะไรยากสุดครับคุณริวครับ
ที่เล่นมา
ของริวจริงๆอ่ะริวเล่นมาสองเรื่องใช่ไหมฮะที่ถ่ายจบคือจะเปิดกล้องพร้อมกันแล้วมีรักแท้แค่เกิดก่อน
ครับ
อืมอืม
ที่มีพี่แยมเป็นนางเอกแล้วก็ มีเลือดเจ้าพระยาที่เพิ่งปิดกล้องไป
ครับ
ก็คือ เหมือนความยากของเรื่องแรกรู้สึกว่า ต้องเล่นเป็นเด็กยี่สิบสองที่รักสาวที่อายุห้าสิบสองปีต้องอายุห่างกันสามสิบปีผมรู้สึกว่ามันความรู้สึกที่เป็นแบบเด็กที่เขาใส่จริงๆอันนั้นน่ะบางทีเราอ่านบทใช่ไหมเราจะมองว่าเฮ้ย คนเรามีเขาคิดแบบนี้ด้วยอ่ะไม่รู้สึกอะไรกับอันนี้หน่อยเหรออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะขัดกับความคิดริวนิดนึงแต่ว่าพอได้ไปคุยกับผู้กำกับหรือว่าได้เล่นไปเรื่อยรู้สึกว่าอ้อ
อืม อ่า
เราก็ต้องปรับไปเป็นเป็น character ให้ได้ครับผมกับอีกเรื่องหนึ่งคือ
อืมอืม
เลือดเจ้าพระยามันจะหนักตรงบู๊ครับเล่นกับค่ายอลองจูเนียร์รู้สึกว่าบู๊ค่อนข้างที่จะยากมากเพราะว่าต้องมายิงปืนจริงๆหรือว่าการต้องมาโดนระเบิดเงี้ยก็จะเป็นประสบการณ์ที่ ค่อนข้างที่จะใหม่
ใหม่ใช่ไหม
มากๆครับ
กลัวไหมกลัวไหมตอนที่เราโดนเอฟฟงเอฟเฟกต์ปืนเปินต้องบู๊อะไรเงี้ย
จริงๆมีอันหนึ่งยิงปืนคือคือมันมีผมเล่นสอง character ฮะ
ครับ
character แรกในเรื่องเลือดเจ้าพระยาเนี่ยผมสามารถเล่นเล่นกลัวได้เพราะผมต้องปลอมตัวมา
อืม
กลัวปืนแต่ว่าพอปรับไปเป็น look ตำรวจจริงๆเนี่ยผมต้องห้ามกลัวปืนแหละ สักพักมันมี scene หนึ่งคือไอ้ที่ผมกลัวเนี่ยตอนแรกที่ผมเข้า scene มันคือปืนสั้นๆนะแต่ตอนหลังพอผมต้องมายิงจริงๆคือปืนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไรเฟิล
ไม่ใช่
เอ็ม
บาซูก้า
shotgun ปะที่เวลาแบบลุงไล่
ปืน auto
เอ็ม สิบ
ไม่ใช่พี่
เอ็มสิบหก
หก
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือ shotgun ปะ
อาร์ พี จีอาร์ พีจี
ลูกซองเหรอ
ลูกซองคือ
อ๋อ
โอ้ลูกซองมัน
ลูกซอง
ลูกซอง
ลำบากขนาดนี้เลยวะ
โทษพี่โทษโทษ
ไม่ไม่เพราะว่าถ้าคนไม่ได้เล่นปืนเนี่ยจะไม่รู้เลยว่า
ผมลืมผมลืม
มันนึกไม่ออกพูดอะไรอ่า
ไอ้แบบของปืนเป็นยังไงไอ้ลูกซองเพราะทอด
ใช่ใช่ลูกซอง
ลูกซองนี่น่ากลัวเลย
ใช่คือ
เพราะมันแรงกระแทกมันเยอะ
ผมมาคิดแล้วว่าแบบโอ้โหขนาดปืนเล็กๆเรายังตกใจขนาดนั้นนะแล้วปืนลูกซองจะเป็นยังไงวะ
อ่า อ่า
เออ
ปรากฏ ใน blocking ใช่ไหมพี่ขับรถมาจอดปั๊บเราต้องเปิดประตูปึ้งแล้วก็ยิงพี่เด่นคุณ
ครับ
ปรากฏว่าผมก็เอาละจะถ่ายแล้วยังไม่มันยังไม่ได้เคยซ้อมเลย
ครับ
ผมก็ลอง เอาเว้ยต้องเป็นจอห์นวิกให้ได้เว้ย
อ่า
มา
ผมเป็น
อ่า
มาละ
งี้เลย
เคียนูรีฟเข้าสิงเลย
ผมต้องเป็นผมต้องเป็น
อ่า
แบบผมเอาดิแบบสู้เสือเลยอ่ะ
อ่าสู้เสือเลย
ผมเอาเป็นเป็นจอห์นวิกปะแล้วเปิดประตูไว้ผมอีกปังปังปังผมโอ้โหอันนั้นคือปลด skill ตัวเองเลย
มาเลยเพราะว่าความกล้าแล้วก็ไม่กลัวอีกแล้วหลังจากนั้น
มาเลย ครับ
เอ
เออจบเลย
อ มันมันเปิดเปิดประตูใหม่
อ่า
นะคุณคุณเคยเจออุบัติเหตุไหมเพราะเล่นเล่นคิวบูกับเอฟเฟกอะไรต่ออะไรอ่ะคนติดเอฟเฟกให้เหมือนสมัยพี่ป่ะที่แบบไม่ต้องห่วง
นั่นแหละของพ่อหลองนั่นแหละคนเก่า
ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างปลอดภัยแต่คนติดให้เหลือนิ้วสี่อันเองอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่แต่ว่า
ไม่มีนะ
จริงๆเออเออแก่แก่แล้วเออ
ไม่คือเราอะต้องต้องคุยกับพี่ที่ติดเอฟเฟกต์ดีๆหน่อย
ครับ
อย่าไปกวนเขามากเดี๋ยวเขาหมั่นไส้เรา
อุ้ยเดี๋ยวนี้เอฟเฟกต์ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว
นี่เอฟเฟกต์ safe เออเมื่อก่อนรุ่นเราเอาถุงเบนซิน ถุงพลาสติกอะใส่เบนซินแล้วก็เอาไฟอะจี้
เออ
ไฟไฟแบตเตอรี่อะจี้ปึ้งให้เกิดประกายไฟแล้วระเบิดโอ้โหพลาสติกกระเด็นมาทิ้งเนี่ยโอ้โห ติดตัวไหม้หมดเลยอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเอฟเฟกต์อย่างนั้นไม่มีแล้ว
อืม เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็
ครับ
เมื่อก่อน
ไม่กลัวอันนี้ถือว่ายากแล้วถ้า ถ้าเลือกได้
บทที่อยากเล่น
บทที่อยากเล่นนี่ไง
บทที่อยากเล่นนะฮะมีชื่อเรื่องชื่อว่า Stranger from Hell ครับ
Stranger from Hell
คือจะมีความแบบจิตจิตนิดนึงหมายถึงว่าเหมือนมาคือเขาจริงๆแล้วเป็นเป็นหมอฟัน แต่ว่าเบื้องลึกสิ่งที่เขาชอบคือเขาชอบแบบ
ฆ่าคนเหรอ
มีความฆาตกรรมนิดนึงอะไรเงี้ย
เป็นฆาตกรรม
ใช่หรือว่าชอบเล่นบทที่มีความแบบอย่าง
เล่นเล่น
Squid Game อะผมรู้สึกว่ามัน
ชอบมันสนุก
มันสนุกมันแข่งขันกันนะครับผม
แข่งขันมีความท้าทาย
ประมาณนี้อ่า
ริวพูดไปเนี่ยเหมือนพ่อเลี้ยงภาคเหนือมาแบบมาอะไรอย่างงี้มากเลยเนาะ
การแต่งตัวเหรอ
ใช่
แล้ว character เขาได้เลยนะ
แล้ว character เขาพูดเขาเหมือนแบบโอ้เขาเขามีมาดมากเลยเวลาเขาพูดอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะจัดการให้นะแล้วก็ยังไงซะก็ทานขันโตกกันได้ทุกคนเลยนะไม่ต้องห่วงเรื่องของที่พักอาหารการกินพร้อมนะ
เออ มา
ขอบคุณพ่อเลี้ยงมากนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมครับยินดีครับยินดีครับ
พ่อพ่อเลี้ยง
คุณอองตวนครับของคุณครับบทที่เล่นยากสุดเป็นอะไรฮะ
มันยากหมดเลยครับมันยากหมดเลยครับ
เพราะอะไรทำไมมันยากหมด
มันยากหมดเลยแป๊บนึงรู้สึกว่าการแสดงมันมันค่อนข้างห่างจากความเป็นเราในตั้งแต่เกิดมาเราเกิดมาเป็นนักกีฬาพอวันที่เราต้องพลิกมาเป็นนักแสดงเนี่ยมันโอ้โหมันยากทุกอย่างมันยากไปหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องแรกเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าเดินเข้าไปในซีนแรกคือทำตัวไม่ถูกแล้วมันโอ้โหมันตื่นเต้นมีกล้องแค่สองสามตัวตื่นเต้นไปหมดเลยแบบ ยืนตัวแข็งไปหมดเลยไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงจะต้องอะไรยังไงโอ้โหมันกดดันมาก
โต๊ะแชร์มหาชน น โต๊ะแชร์มหาชน คุณอองตวนครับของคุณครับบทที่เล่นยากสุดเป็นอะไรฮะ
มันยากหมดเลยครับมันยากหมดเลยครับ
เพราะอะไร
ตั้งแต่เกิดมาเราเกิดมาเป็นนักกีฬาพอวันที่เราต้องพลิกมาเป็นนักแสดงเนี่ยมันโอ้โหมันยากทุกอย่างมันยากไปหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องแรกเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าเดินเข้าไปในซีนแรกคือทำตัวไม่ถูกแล้วมันโอ้โหมันตื่นเต้นมีกล้องแค่สองสามตัวตื่นเต้นไปหมดเลยแบบ ยืนตัวแข็งไปหมดเลยไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงจะต้องอะไรยังไงโอ้โหมันกดดันมากจำได้เลยเรื่องแรกในชีวิตคือคือที่สุดของที่สุดเลย
ครับ
มันไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง อ่าเรื่องการแสดงเรื่องความเข้าใจคือแค่ยืนในเซตอะ คือแบบตัวแข็งเป็นหินเลยอะแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงเลยอะ
เอาแล้วแล้วบทบทที่คุณเคยเล่นมาจากเรื่องไหนอะไรยังไงที่รู้สึกว่ามันยากมาก
ผมว่า ต่อมาเนี่ยเคยเล่นซีรีส์ที่เป็นไทยบ้านครับแล้วก็จะพูดภาษาอีสานซึ่งผมฟังไม่รู้เรื่องคือไม่เข้าใจเลยว่าเวลาเข้ากับคนอื่นเขาพูดอะไร
ครับ
แล้วเวลาอ่านบทผมก็ไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรผมจำได้เลยประมาณแบบอ่าสองสามวันแรกที่เข้าด้วยเวลาเขาพูดอะ คือจะยืนแบบเออว่า เออ มันคืออะไรนะอ๋ออันนี้เราต้องพูดแล้วเหรอไม่ไม่รู้เขาพูดจบหรือยังคือไม่เข้าใจเลยทั้งหมดที่เขาพูดเราไม่
จบประโยค
แล้วคุณต้องพูดภาษาอีสานด้วยป่ะ
เข้าใจเลย ไม่ครับเราเราจะพูด <laughs> ภาษาไทยปกติยังยากเลยถ้าพูดภาษาอีสานก็คงจะไม่น่ารอดหรอกครับไม่น่ารอดหรอก
เออ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเขาจบไดล็อกของเขาแล้วว่าเขาพูดอะไรไปแล้วมันคิวเราหรือยัง
ใช่ใช่ ใช่ก็เลย อันนั้นต้องต้องทำการบ้านหนักเพราะว่าเราต้องเข้าใจทั้งหมดเลยว่าที่เขาพูดเนี่ยมันแปลว่าอะไรยังไง
อ่าฮะ
อื
ใช่
ม
ยากยากหมดเลยปัจจุบันเล่นก็ยังรู้สึกว่ามันมันยากด้วยภาษาด้วยประสบการณ์ด้วยรู้สึกว่า
เราเริ่มเริ่มสนุกกับการแสดงยัง
ทุกเรื่องที่เล่นมันยาก สนุกครับรู้สึกว่ามันมันความคิดเราเริ่มเปลี่ยน
สนุกแล้วใช่ไหม อ่า
จากที่ความเป็นนักกีฬาเนี่ยมันมันคือการเอาความคิดตัวเองเป็นหลักก่อน
อ่าฮะ
แปลว่าเราเราจะต้องไม่สนใจว่าคนอื่นรู้สึกยังไงหรือคิดยังไงเราต้อง เชื่อมั่นในตัวเอง ว่าความคิดของเราอ่ะมันดีแต่ว่าพอมาเป็นนักแสดงมันก็กลับกลายเป็นว่าเราต้องมองโลกผ่านสายตาของคนอื่นมันก็เลยเป็นเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่พอเราได้ทำแล้วมันเหมือนเปิด โลกไปอีกอีกแบบหนึ่งว่าเอ้ยจริงๆมันมีแบบนี้เหรอคนรอบตัวเราเขารู้สึกยังไงเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไงมันเลยกลับกลายเป็นว่ามันคือความสนุกในการใช้ชีวิตด้วยซ้ำ
อ่า
แต่ว่าเขาขยันผมเล่นละครอ่ะเขาอ่านทั้งวันผมแม่งไม่อ่านเลย
อ่า อ่า
อันนี้เขาอ่านแล้วอ่านอีกอ่านเป็นปึก
อ่านอ่านเหมือนเหมือนจะจำได้พอเข้าเข้าซีนปุ๊บ
เฮ้ย เรา
ถ่ายซีนอะไรอะถ่ายซีนอะไรอะ
<laughs> ไม่ต้องบอกเขา
เป็นเรื่องธรรมดาของตวน
เออ
เราย้อนกลับไปสมัยเราเล่นเรื่องแรก
โอ้โหผม
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันโถทุกคนแหละ
ครับสมัยก่อนพี่เข้าวงการมาใหม่ๆพี่ได้ฉายาเลยพระเอกไม้กระดาน
ว่า
เล่นแข็งเป็นไม้กระดานเลยไม่ได้เลยเหมือนกันแต่ว่า
ธรรมดาอ่าอ่าอ่าธรรมดาฝึกไป
มันก็ค่อยๆไปมันก็ต้องเรียนรู้ประสบการณ์นะไป
อ่า
แต่เรื่องนี้ทำให้ที่เล่นด้วยกันทำให้รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นโดยเฉพาะซีนที่เข้ากับวาวา
เออ
วาวาเขาจะมีคอมเมนต์ให้ตลอดว่า แต่ละซีนเนี่ยเล่นเป็นยังไงคือเราดูภายนอกเนี่ยลุคเขาจะแบบว่า
นิ่งๆเงียบๆเรียบร้อย
นิ่งๆเงียบๆแต่บอกเลยว่าพูดสั้นๆ
อืม
เจ็บเหลือเกินครับเจ็บเหลือเกินครับ
เจ็บเหลือเกินมันก็สนุกตรงนี้มันจะเรียนรู้จากเพื่อนๆกันไงเพราะว่ามันต้องเข้าซีนด้วยกันใช่ไหมมันเหมือนเป็นทีมเวิร์กนะ
ครับ อ่า
ถ้าเลือกได้คุณจะเล่นบทอะไร
อ่า
เอาที่ฝันเลย
โอ้อยากเล่นฝัน
สมมติคุณคุณมาจริงจังแล้วนะตอนนี้แล้วก็เข้ามาทำการแสดงคุณจิ้มบทได้เลยคุณอยากเล่นเป็นตัวอะไร
ครับ อ่าอยากเล่นเป็นโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
อ๋อเออแนวเดี๋ยวนี้แนวเด็กชอบแนวแฟนตาซีหมดเลยทำไมถึงอยากเล่น
ผมชอบความเขาเรียกว่าความอ่า background ของเขาคือมันเป็นปัญหาจิตหรือว่าเป็นปมที่เขามีมาในชีวิตที่ทำให้เขา
ต้องเป็นแบบนี้
ต้องเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันมันเป็นการเล่าเรื่องย้อนกลับไปกับทุกๆปัญหาแล้วเราเห็นทุก
อืม
step ของความเจ็บปวดในชีวิตเขา
อ่าฮะ
แล้วเป็นเหตุผลว่าทำไมในปัจจุบันนี้มันถึง เป็นได้ขนาดนี้ แล้วมันมันมันบอกให้คนรู้ได้ว่าไอ้ปัญหาจิตของของคนบางคนจากการที่เราตัดสินตัดสินเขาว่าเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นคนไม่ดีแต่ทุกคนมันมันมี background ของตัวเองแล้วผมชอบในมิติตรงนี้ว่า background เขาเยอะ
เหตุผลนะนะ
คือจริงๆเมื่อก่อนเราอ่านเป็นการ์ตูนเนี่ย
ครับ
มันไม่มีเหตุผลให้รู้แต่รู้ว่าเป็นตัวร้ายมันจะมีพระเอกกับตัวโกงพระเอกกับผู้ร้ายพระเอกกับผู้ร้ายตลอดโดยที่เราไม่รู้พื้นฐานใช่ไหม
ใช่
ครับ
โจ๊กเกอร์ใหม่ล่าไอ้ที่ทำกันอยู่เนี่ยล่าสุดมันก็คือสิ่งที่มันยืนยันว่าเขามันมีเหตุผลว่า
ถูกต้อง
ทำไมโจ๊กเกอร์ถึงเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
อ่าทำไม
เพราะสังคมทำร้าย
มันก็เป็นเป็นเป็นทางเลือกที่เขาเลือกที่จะปฏิบัติกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเพราะคนเรามันเลือกได้ว่าเราจะ
บอกหมด
react ยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแต่ว่าใน วิธีการเลือกของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขาเป็นแบบนี้ในปัจจุบันนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความสนุก
อือฮึ โอเคเยี่ยม
อื้อหือแต่ละบทบาทที่เหล่านักแสดงอยากเล่นนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ และนอกจากประสบการณ์ด้านการแสดงที่เหล่าซุปตามาร่วมกันแชร์แล้ว วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆจากสาวแกร่งสายบุญ คุณปานธนพรมาฝากกันด้วยล่ะครับ
จริงๆคุณก็ยังดูดีอยู่ตลอด
ปานเองก็เพิ่งจะกลับมาดูแลตัวเองได้ไม่นานนะถ้าก่อนหน้านี้เอาตัวเองไปใช้ในกิจกรรมกลางแจ้งเยอะมากนะคะโอ้ยโกยแกบกวาดลานวัดอะไรทุกอย่างที่เราเขาให้เราทำเราก็ทำทุกอย่างนะคะทีนี้แดดเนี่ยมันก็โดนทุกวันมันเริ่มจากการที่ผิวแห้งก่อนนะเป็นขุยเป็นอะไรขึ้นมาตอนนั้นก็ยังไม่ไม่สลดนะจนเริ่มเห็นว่าริ้วรอยเนี่ย
อืม อืม
หน้าผากเนี่ยมันเริ่มลึกขึ้นมากๆนะคะร่องแก้มมันก็มาจากที่มันไม่เคยมีเนี่ยเราก็รู้สึกเฮ้ยหน้าเราแก่แก่แก่กว่าวัยเกินไปก็เลยคิดว่าเราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองโชคดีว่ามันเจออาหมู
ครับ
อาหมูดีหลกเนี่ยเป็นคนแนะนำให้นะอาหมูก็บอกเอออาใช้ตราจีน่าปันลองดูสิสิ่งที่เราทำให้เราเชื่อคือผิวหน้าอาหมูแหละที่เราเห็นตรงนั้นนั่นแหละ
เออเนาะ
มันเลยทำให้เรารู้สึกโอ้โหอาหมูทำได้ขนาดนี้เราก็มีความหวังใช้ครั้งแรกเนี่ยผิวเราเนี่ยรู้สึกว่า
ทำไมอ่ะ
พอตื่นมาแล้วมันเหมือนมีอะไรเคลือบๆอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ผิวมันก็อุ้มน้ำขึ้น ทีนี้พอเรารู้ว่าเราไม่แพ้คุณผู้ชมปาก็ตั้งใจใช้พอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะคุณผู้ชมจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆดีขึ้นนะคะพอผิวได้รับความชุ่มชื้นที่เพียงพอเนี่ยริ้วรอยต่างๆนะคะจุดด่างดำหรืออะไรก็ดีมันก็แลดูเบาลงไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มหรือว่าเส้นหน้าผากหรือว่าตรงโหนกแก้มที่ปันบอกนะคะอันนี้ก็แลดูเบาลงไปด้วยแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยค่อยๆกระจ่างใสกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งปานเองก็เป็นคนที่ใช้จริงแล้วก็ใช้จนมั่นใจแล้วนะคะจึงถึงได้มานั่งพูดตรงนี้นะคะก็เป็นสินค้าตัวเดียวที่ออกมาพูดจริงๆวันนี้นะคะมารายการนี้ทั้งทีนะคะเป็นครั้งแรกนะคะก็ต้องบอกว่าเอาโปรดีๆมาฝากแน่นอนนะคะหยิบโทรศัพท์นะคะกดรอปันไว้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะกดเอาไว้รอนะคะสองร้อยสายค่ะรับฟรีไปเลยวันนี้นะคะกันแดดนะคะแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะแถมหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะยังไม่พอนะคะยังแถมอีกหนึ่งกระปุกขนาดพกพาค่ะและนี่เลยค่ะฟรีกับครีมกันแดดซึ่งเป็นครีมกันแดดหลอดใหญ่นะพี่โน่ไม่ใช่หลอดเล็กนะคะยังไม่หมดเท่านั้นนะคะยังมีสเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้ด้วยนะคะห้าชิ้นในมือปานี้นะคะจาก
ภาพก็ให้ ครับ
แปดพันสามร้อย บาทวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชมใช้ไปเลยสบายๆสามเดือนนะคะตกวันละสามสิบห้าบาทกับการให้น้ำกับผิวส่งฟรีค่ะรูดบัตรได้นะคะของถึงมือค่อยจ่ายก็ยังได้รีบกดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดและหลายคนที่ถามปันว่าปันใช้จริงไหมขี้เกียจตอบเอาภาพไปดูปันจะเก็บกระปุกเก็บเอาไว้ในอ่างทองคำของปัน
เออ <laughs>
ทุกกระปุกที่ปันใช้เพื่อที่เป็นการเตือนตัวเองว่าเราอย่าทิ้งตัวเองอีกโทรเลยตอนนี้พลาดไม่ได้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือ
เออ เออ
ไลน์ แอด ไตรจีน่า ห้าชิ้นในมือปานนี่เนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะนอกจากปานแล้วแน่นอนว่ามีหลายท่านที่ให้ความเชื่อใจกับไตรจีน่าเช่นกันอาหมูนะคะพี่คิมนะคะพี่นิโน่พี่แซมนะคะพี่ปุ้ยนะคะแล้วก็เชฟป้อมทุกทุกท่านที่ออกมาพูดเกี่ยวกับไตรจีน่านะคะคือบุคคลที่ใช้จริงๆคุณผู้ชมก็เปิดใจดูนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยห้ามพลาดนะคะปันเพิ่มให้ได้อีกเพียงหนึ่งร้อยสายนะคะคุณผู้ชมโทรมาเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือ ไลน์ แอด ไตรจีน่าค่ะวันนี้นะคะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกขนาดพกพานะคะและฟรีครีมกันแดดหลอดใหญ่และสเปรย์แอลกอฮอล์นี้นะคะในราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะส่งฟรีค่ะรูดบัตรได้นะคะของถึงมือค่อยจ่ายก็ยังได้รีบกดไปโทรจองสิทธิ์ให้ทันนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณปานมากๆเลย
นะฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับที่มา
พ่อเหมือนกัน
ครับคุณ
แนะนำ
ค่ะขอบคุณพี่
ปานครับ
ความสวยความงามให้กับเราค
โน่ขอบคุณพี่วิลลี่ค่ะ
เอาล่ะ
รับ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
มาถึงคนที่ประสบการณ์เยอะสุด
เออ
เรื่องการแสดงใช่ไหมครับ
ในสามคนที่นั่งกันอยู่นี้ต้องคนนี้เลยคุณปาล์ม
เออปาล์มเยอะสุดเออ
ครับ
บทอะไร
ยากสุด
คือจริงๆตัวผมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือน hyper พี่อยู่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้จะชอบพูดชอบอย่างอย่างอย่างสมมติเวลาผมเล่นบทอะไรก็ตามแต่เนี่ยผมชอบเติมบทเข้าไป
ครับ
improvise เข้าไปตลอดแต่ไอ้บทที่ยากที่สุดเนี่ยมันคือบทไทชิรอยฝันตะวันเดือดบทนี้ผมเล่นเป็นบอดี้การ์ดของณเดชน์พี่
ถอนไม้เพื่อน
แล้วคือเหมือนประมาณว่าบทเนี้ยมันต้องนิ่งต้องเท่ต้องเก่ง
อ่า
ซึ่งมันตรงข้ามกับชีวิตผมเลยอะ
อ่า
ซึ่งตัวตนของผมคือ <coughs> จะเป็นคนแบบ เฮฮาอะไรไปเรื่อยอะไรเงี้ยแซวเพื่อนนะครับจะส่วนมากจะเล่นเป็นเหมือนซิทคอม comedy อะไรอย่างงี้มากกว่าและไอ้บทเนี้ยที่มันต้องไปเล่นพี่ผมต้องทำหน้านิ่งเงี้ย แล้วคือว่าเวลาผมพูดเนี่ยเสียงมันออกออกเป็นเป็ดนิดนึงแต่เป็นไทชิ สวัสดีครับนายน้อยนายน้อยจะไปไหนครับ
อ่า
มันต้องกดเสียงทุกอย่างคือไม่ใช่ตัวผมเลยพี่
อ้าวมันต้อง alert ตลอดเวลาว่า เล่นเป็นตัวนี้
alert alert ตลอดเวลา
อ่าอ่า
สมมุติเวลายืนเวลาคนเรายืนยืนอย่างนี้ใช่ไหม สวัสดีครับนายน้อยนายน้อยจะไปไหนครับเดี๋ยวผมไปส่งเชิญครับอย่างนี้
อันนี้คือบทที่ต้องเล่น
อันนี้คือไทชิที่ต้องเล่น
อ่ะ
ซึ่งชีวิตประจำวันเฮ้ยไอตัวไปไปเร็วเงี้ย พี่
มันมามันมันอ่ามัน
พี่ มันมันขัดกันมากแล้วคือเหมือนแบบ เวลาถ่ายซีนเหมือนหายใจไม่ออก
อ่า
เพราะว่ามันไม่ได้พูดอะพี่เพราะว่ามันไม่ได้พูดอะพี่บางซีนต้องยืนนิ่งแอคเงี้ย อยากพูดอะ
อ่า
คือแบบอะไรก็ได้
อ่า
dialogue อะไรก็ได้ให้กูพูดหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยอึดอัด
เออมันอึดอัดนะ
ฟังเขาคุยกันเนาะแล้วคือเล่นได้แค่ตา
เออเออ
อยู่แค่นี้เพราะเราเก่งเราเท่
อ่
เพราะเราเก่งเราเท่
เราเท่เราแค่นี้เราแค่นี้พอ
แค่นี้แค่นี้ไม่ต้องเยอะแต่ชีวิตจริงอะคือผมแบบถ้าเล่นเนี่ย
อ่า
ต้องเล่นอย่างนี้
อ่าอ่า
คือแบบคือบางทีเรากลัวคนดูแบบไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
แต่มันไม่ได้เชิงละครเวทีนะพี่
อืม
ก็เหมือนแบบบางทีเวลาเล่นละครเนี่ยก็อยากสื่อสารในชัดอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยมาคือเวลาอ่านเนี่ยเราเราเราจะจำของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าพี่ผมขอเพิ่มนี้ได้ไหมผมว่ามันน้อยไปว่ะผมอยากขยี้อีกอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าชอบขยี้
ให้ไหมให้ไหมพุ่มกับให้ไหม
ให้ให้คือเราก็ทำการบ้านไปก่อนแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โชคดี
ก็ให้ให้ให้เล่นไปแล้วเดี๋ยวเขาไปตัดออกเองให้เล่นไปแล้วเดี๋ยวเขาไปตัดออกเอง
ให้เพิ่มใช่ไหม ว่าเกลียดอะไรกูเนี่ยวะ
ไม่ได้ไม่ใช่แกคนเดียวองตัวก็โดนเนี่ยเขาจะเขาจะมาอย่างเงี้ยเขาจะยิงขีปนาวุธ
อ่ะแล้วเราเราเราจัดการ
ตั้มเดียวอยู่เลย
เราจัดการตัวเองยังไงอ่ะเราอึดอัดอย่างนั้นอ่ะ
เออ
คือพอ cut scene ปุ๊บผมหาเพื่อนคุยเลยพี่
อืม
คือแบบมันก็จะมีแก๊งของผมอะที่เล่นกันอะ
มันก็อึดอัดนะ
อึดอัดพี่อันนี้น่าจะเป็นบทที่ยากที่สุดแล้วแต่ถ้าเป็นไอ้ดามงดราม่าอะไรเงี้ยคือตัวเนี้ยมันเวลาเล่นเรื่องอื่นเงี้ยผมอาจจะเป็นซิทคอม comedy มาก่อนอ่ะแล้วพอไปถึงจุด peak ค่อยดราม่า อ่ามันไอ้ดราม่าน้ำตาก็พอ
นี่หมายความว่าคุณกำลังบอกผู้จัดทางช่องสามบอกว่าบทที่มาสำหรับปาล์มต่อจากนี้ไปต้องมีอย่างน้อยสี่หน้า
monologue ด้วยนะ monologue พูด
เป็น monologue เดียวๆคนเดียวเลยอยากพูดมากใช่ไหมใช่
monologue พูดคนเดียว
ซึ่งไม่
ไหม
แต่อันนั้นก็เยอะไปพี่เยอะไปผมว่านะ
ซึ่งไม่ ซึ่งไม่ไม่จำเป็นต้องเขียนให้เขานะเดี๋ยวเขาคิดขึ้นมาเอง
เดี๋ยวเขาคิดขึ้นมา improvise
อ่าใช่ผมชอบเสริม improvise อะไรเงี้ยเพราะว่าเออเราเราเป็นพิธีกรด้วยเราเวลาทำอะไรเงี้ยไม่ชอบให้มัน
อ่า
dead air อะไรเงี้ยพอเวลาเขา
อ่า
cut ปุ๊บเนี่ย อะไรเงี้ยเล่นเล่นชอบเยอะชอบเยอะ
เล่นตลอด
อ่ะแล้วบทที่อยากเล่นที่ยังไม่ได้เล่น
บทที่อยากเล่นนะพี่
พระเอก
โอ้ยไม่เอาหรอกเล่นไม่ได้หรอก
เนี่ย
ใช่ปะใช่ผมเป็นพระเอกนะหูข่าวเต็มเลยบอกเลย คุณโดนแฉเต็มเลย
เป็นคนชัดเจนมากๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องมีสร้างภาพอะไรทั้งนั้นปาล์มนี่ชัดเจน
อ่า
ผมไม่กล้าเป็นเลยนะเพราะเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าพอดังปุ๊บโหยข่าวเสียเยอะว่ะโอ้ยกูอยู่แค่นี้ดีกว่ากูอยู่แค่นี้ดีกว่าอ่าแค่นี้ก็เสียพอแล้วอย่าให้เสียไปนี้เลยว่าบ้
อ่า อ่า
อ
า
อ่
ืมจะบอก
เอาแล้วคุณคุณ
า
ว่าจริงๆก็เป็นได้แต่ไม่อยากเป็น
อยากเล่นเป็น
อ่าอันเขาไม่ให้เป็นด้วย
หล่อเลือกได้ว่าไง อ๋อ
เรื่องราวของคุณปาล์มนี่ฮาสุดๆไปเลยแหละครับแต่บอกเลยว่าความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อเวลา สิบโมงห้าสิบห้านาทีทางช่องสามนะครับ
เรื่องที่หนึ่งครับ นิสัยสุดแปลกคันรักแร้ทุกครั้งที่ตื่นเต้นหรือตกใจ
ทำไมเขาไม่ไปหาหมอพี่
มิ้นคิดว่าเป็นพี่ปาล์มค่ะ เพราะว่าคืออย่างแรกคือกบเกลื่อนก่อนสองคือตั้งแต่นั่งเนี่ยคือแบบคือแบบ อย่างนี้ตลอดเวลา
คุณเมื่อกี้ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวเรามีการแบบมิ้นเขาบอกว่าเฮ้ยเคยเจอริวที่นี่มากับคนนี้ แล้ว
เรื่องรักแร้ไว้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนเลยไปกับใคร
พี่พูดให้เคลียร์ก่อน
ไม่พูดปุ๊บอะน้องริวมี
มีหนีบจักรแร้เลยเหรอเอาแล้ว